ที่เราจะเริ่มเรียนวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลง
Hello, hello,
Hello,
hello, how are you? I'm great.
I'm great.
I'm wonderful.
I'm wonderful.
Hello,
Hello, hello.
hello, how are you?
Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
นอกจาก I'm fine แล้วครูพลอยบอกว่า I'm อะไรนะ I'm อะไรที่รู้สึกดีมากๆเลย I'm
I'm good.
อ้าว very good. I'm good. Good job. ครูพลอยบอกแล้วว่ามันพูดได้หลายอย่างเลยไม่จำเป็นต้องเป็น I'm fine เหมือนเมื่อกี้ดูซิเขาทำหน้าตายังไงบ้าง
I'm good.
เห็นไหม I'm good เป็นไงคะ รู้สึกยังไง
ดีมาก
รู้สึกดี ผู้หญิงเขาเป็นยังไงลูก
น่ารัก
หน้าตาน่ารักสดใสใช่ไหม ถ้าเด็กๆรู้สึกไม่สบายต้องตอบยังไง เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาตอบยังไงบ้าง
I'm tired.
I'm shy.
I'm แล้วเขาเป็นยังไงเนี่ย
สนุก
เขาไม่สบายเขาหน้าตาเป็นยังไงแบบ
เหนื่อย
เขาเหนื่อยลูกเขาบอก I'm tired
I'm hungry.
อันนี้ หิว
I'm hungry แปลว่าอะไรลูก
หิว
เห็นไหมเขาลูกของเหมือนใครที่ไม่ได้กินข้าวเช้ามามีไหม
หนู
หิวไหมลูก
หิวได้
Clap your hand ปรบมือให้ตัวเองหน่อย Stand up, please. Stand up, please. ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น
มามามิวแลกันเถอะดื่มนมกันเยอะๆมามิวมามิวมามิวแลดื่มนมเยอะๆ
ดื่มนมกันเยอะ เยอะๆเยอะๆเราทำให้แข็งแรงด้วยแข็งแรงยังหายใจเข้าลึกหายใจออกแล้วก็ตั้งใจฟังด้วยเมื่อกี้เต้นเพลงบามามิวไป เห็นอะไรบ้างลูก
หนูเห็นวัวกับถังนม
ทางนมมีอะไร
แล้วก็กับเจ้าของ
กับเจ้าของวัวเหรอลูก
ใช่มีแต่ผู้หญิง
มี
ผู้หญิงเยอะแยะ
มีพี่ๆผู้หญิงคนสวยเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
มีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชาย
อ๋อนอกจากมีอะไรนะมีนมมีถังนมเหรอ
มี
มีอะไรอีกนะมีวัว
มีวัววัวนม
วัวนมมีอะไร
และมีน้ำวัว
เมื่อกี้มีวัวนมเยอะมากผู้พ่อยถามว่า เคยเห็นวัวนมที่ไหนลูก
หนูเคยเห็นบ้านที่ภาษา
บ้านที่ภาษาไดมอนด์บอกว่าที่อะไรนะเมื่อกี้
ทางลาดยาง
ทางลาดยางมีเห็นที่ไหนอีกลูกใครเคยเห็นที่ไหนบ้าง
หนู
อันนั้นเคยเห็นที่ไหนลูก
เคยเห็นที่บ้านก่อน
เคยเห็นที่บ้านกอกบ้านกอกใกล้ๆเนี่ยบ้านอันนั้นเนาะแล้ววัวนมมันเป็นยังไงลูก
มีลายสีดำ
มีลายสีดำ
ตาสีขาว
ลายสีขาวสีขาวสีดำมีอะไรอีก
ปลาสีชมพู
มีปากสี ชมพูมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ตรงนี้ที่มันเป็นสีชมพู
อ๋อตรงนี้เป็นปากเป็นจมูกมันใช่ไหมทำจมูก
จมูกไม่มี
อ๋อไม่มีจมูกด้วยแต่ว่ามีสีชมพูตรงนี้เหรอ
ใช่
มีสีชมพูตรงนี้มีอะไรอีก
มีปาก
มีปาก
มีด้วยเหรอ
วันนี้ลุงเจเลยจะมาสอนเด็กๆว่าวัวนมเนี่ยเขาเลี้ยงยังไงแล้วเด็กๆงงใช่ไหมว่ามีปากหรือไม่มีปากใช่ไหมลุง
มี
เดี๋ยวลองรอถามลุงเจนะว่าวัวมีปากไหมต้องรอถามลุงเจ
การเลี้ยงวัวนมเลี้ยงโตขึ้นมาแล้วก็ต้องรีดนมรีดด้วยมือแต่ทุกวันนี้เขาเลี้ยงด้วยไอ้รีดด้วยมือไอ้เครื่องแต่ก่อนมือแต่นี้เครื่องหมดแล้วทันสมัยหมดทุกอย่าง ถามมาใครมีคำถามถามมาเลย
มันมีปาก ก็มี
วัวมันต้องมีปากด้วยมันกินหญ้าได้กินอาหารได้ไง
เมื่อกี้ลุงเจบอกว่ายังไงบ้างจำได้ไหม
เจบอกว่า กิน
กินหญ้า
หญ้าสด
กินหญ้ากินอะไรอีกเมื่อกี้ครูพลอยได้ยินพี่อาชีบอกว่า
กินน้ำ
กินน้ำ
ฟาง
กินฟางเป็นอาหารด้วยที่คำถามเด็กๆถามว่าสรุปวัวมีปากแล้วมีปากไหมสรุปแล้ว
มี
นี่ลุงเจบอกแล้วว่ามีปากมันก็อยู่ตรงนี้แหละสีชมพูใครที่เงียบที่สุดเงียบที่สุดครูพลอยจะให้มาดูให้มาลองจับนมวัวก่อนเพื่อนเลย
มันเนียน
อันนิ่ม มันนิ่มแล้วเป็นยังไงอีกบอกเพื่อนๆเลย
น่าสนุก
อันนั้นหวานทำอีกรอบให้จับอีกรอบ เลย
นิ่ง
อันนั้นคืออะไร นมของวัว ทำงานศิลปะกันโดยที่ให้เด็กๆประกอบทั้งหมดนี้ให้เป็นวัว
หนูทำบัว
ทำวัววัวเป็นยังไงบ้างวัวของออกัสเป็นยังไงบ้าง
มีตา มีจมูก มีเขา และปัดด้วย
เวลาจะเลี้ยงวัวนมลุงเจบอกว่าต้องมีที่เป็นยังไง
ที่ใหญ่
ที่ใหญ่ๆมาก
คือว่าข้อ
มีคอกใหญ่ๆเพราะวัวมันตัวยังไง
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากถ้าสมมติมีแค่ห้องครูพลอยเนี่ยเลี้ยงวัวได้ไหมเนี่ย
ไม่
เพราะว่าอะไร
มันเยอะ
เอาวัวมันตัวใหญ่มากถ้าเลี้ยงห้องครูพลอยเนี่ยคงจะเลี้ยงได้แค่ตัวเดียว
เด็ก
วัวตัวใหญ่มากแล้ววัวก็มี
สีขาวกับสีดำ
สีขาวสีดำที่ลุงเจก็มาสอน เรื่องวัวนมเด็กๆก็ออกมาจับแล้วเป็นยังไงอะนมมันเป็นยังไง
มันนิ่ม
นิ่มมากเลย
สนุกด้วย
มันสนุกด้วยข่าวดี แต่แน่ๆพรุ่งนี้ครูพลอยจะพาไป
ดู
ฟาร์มวัวของพี่พรรษาเพราะว่าครูพลอยไปดูมาก่อนแล้ว วัวเยอะมากแล้วมีตัวเล็กๆเหมือนน้องอันอันด้วยนะมีตัวเล็กจมูกสีชมพูน่ารักเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเตรียมตัวมาให้ดี เตรียมตัวมาให้ดีอาจจะได้เอามือไปจับนมวัวก็ได้ เพราะฉะนั้นเก็บมือไว้ให้ดีเก็บมือไว้ให้ดีเลยเก็บมือไว้ให้ดีเลยลุงเจบอกว่าใช้อะไรรีดวัวนมนะเมื่อกี้
เครื่อง
ใช้เครื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูพลอยจะพาไปดูว่าจริงหรือเปล่าที่ใช้มือก็ได้ใช้เครื่องก็ได้แต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงอีกลุงเจบอกแล้วแต่ว่าไปดูกับตาน่าจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้เรียบร้อย